สวยก็สวย
กว่าจะยอม
มีสิทธิ์เลือกแล้วเวลาอกหักล่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหถอนหายใจใหญ่เลยนะคุณนะ
เกดเคยเกดเคยอกหักปีหนึ่งอะหนึ่งปีเต็มเลยแบบ
โอ้
กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้มองหน้าใครก็ร้องไห้ละ
โตไหมตอนนั้นโตยัง
ก็โตพอที่จะรู้เรื่องอะ
ก็ก็โตโตพอที่จะรู้เรื่องแล้วว่าแต่แบบ
อยู่ในวงการเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ตอนนั้นมาอยู่เมืองไทยแล้วค่ะหนึ่ง
อยู่ในวงการ
ค่ะ
ปีเต็มเลยค่ะตอนนั้นแบบว่า
แต่ว่าเกตไม่ไม่สามารถผ่านมันได้เลย
อยู่กับเพื่อน
แต่แต่ก็คือทำงานทำงานแล้วก็วิดีโอคอลเด็กก็ทำงานไม่มีใครรู้ว่าเนาะเพราะก็คือผู้หญิงสตรองอะ
ไม่ได้ก็โทรหา อืมก็จะเป็นคนสนิทสนิทรู้รู้กัน
จะเป็นแค่คนสนิท
ไปเจออะไรมาถึงได้แบบหนักขนาดนั้น
อกหัก
ปีหนึ่ง
มันแคร์เขามากๆเลยอะอยู่ดีๆก็แบบว่าเป็นส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออน่าจะควรจะแบบเลิกคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็มันก็เลย hurt ไงค่ะ
อืม
ตั้งตัวไม่ทัน
ใช่ตั้งตัวไม่ทัน
โดยไม่มีเหตุผลเหรอคะ
โดยไม่มีเหตุผลใช่
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาคงคบคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ชายเจ้าชู้กว่า
ค่ะแต่ อืมขอบคุณค่ะ ก็เลยเวลาออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องทำแบบมัน strong เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งไม่ไม่ให้คนรู้ว่าเรากำลัง
ค่ะ
hurt เรากำลังแบบเจ็บปวดอยู่ก็จะโทรคุยร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
วิดีโอคอลกัน
ใช่
แต่ปีหนึ่งนี่นานมากนะคะที่อยู่กับสิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกแบบนี้
เจ็บ
ปีหนึ่งจริงๆอ่ะเจ็บ
ใช่ถ้าเราสองคนนี้ถ้าเรารักมากๆเราก็รักเต็มที่
อืม ใช่
อืม
ก็เจ็บก็เจ็บมาก
แต่บางคนอ่ะดูไม่ค่อยออกเช่นกลางวันร้องไห้กลางคืนเต้น
อ่าพี่พิมพ์ไหม
แม้ว่าจะเป็นในช่วงของการอกหักก็ตาม
คือคนนี้เหรอ
จริงๆอะเป็นทั้งคู่พิมก็เคยอกหักก็
ค่ะ
วิดีโอคอลกับเกดเหมือนกันร้องห่มร้องไห้โทรหากันเกดก็แบบ you เป็นสาว strong you ต้องผ่านตรงนี้มาให้ได้
อืม
คืนนี้ทำอะไรอะไปเที่ยวมั้ย
<laughs>
ไปเป็นเพื่อนหน่อยไปเที่ยวเป็นเพื่อนหน่อยสิปาดน้ำตาคืนคืนก็ตั้ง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 กลับบ้านนอนคนเดียวเศร้า
เดี๋ยวก็โทรมาอีกแล้วเดี๋ยวก็โทรมาอีกแล้วส่งข้อความมาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อารมณ์แปรปรวน
อ่ะแต่ถ้าถ้าโดยธรรมชาติทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนอยู่คนเดียวได้ไหมมันมีบางคนที่แบบไม่ได้ชีวิตต้องมีแฟนเสมอ
อ๋อคือหมายถึงถือชีวิตคนเดียว
อันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่ได้
โดยที่ไม่มีแฟนอะไม่ได้แต่ถ้าใช้ชีวิตสมมติว่าแฟนอยู่ต่างประเทศ
อืม
แล้วเราจะต้องอยู่คนเดียวทำนู่นนี่นั่นคนเดียวอะได้ชอบ
ได้ อืม
feeling ของความการที่มีความรักชอบหวานอะ
อ่า
แต่ตัวเขาไม่ต้องอยู่กับเราก็ได้นะตัวเขาจะอยู่ไหนก็แล้วแต่แต่ให้ให้รู้ว่ามีอยู่ในใจเนี่ยคือคือ
ค่ะค่ะ
happy
พี่เกดอะ
ก็จริง
ไม่มีแฟนได้ไหม
ได้ตอนเด็กๆเคยแบบรู้สึกว่าอยากมีลูกแต่ไม่อยากมีสามีก็อยู่คนเดียวได้ก็ happy เรารู้สึก lonely มะเราก็รู้สึก lonely ก็ต้องอยู่กับเพื่อน
แต่ตอนที่อกหักปีหนึ่งอะไรที่ทำให้สามารถ move on ได้
เวลาแล้วก็ต้องต้องอยู่กับเพื่อนต้องมี support ที่แบบว่าคอยช่วยเราให้แบบ ช่วงที่เรากำลังรู้สึก fail อะไรอย่างเงี้ยให้
แล้วเกดก็ทำงานด้วยแหละเขา
จุด ขึ้นมา
keep busy เนาะทุกวันเขาก็มีเขาเกดเขาเป็นคนแบบเขาจะมีตารางของเขาตื่นเช้ามาออกกำลังกายบางทีตื่นตีสี่นะ ต้องทำงานเจ็ดโมงนี่ตื่นตีสี่ออกกำลังกายนะ
ใช่ใช่ ออกกำลังกาย
มันก็เวลามันก็ช่วยได้
ย้อนกลับมาที่พี่พิมพ์
ค่ะ
เราก็เคยเจอความรักที่บอกว่าเจ็บแสบที่สุดในชีวิต
โอ้มีผู้ชายที่ทำให้เราหลงให้เราเชื่ออะไรหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ก็เจ็บเอ้าทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าชู้มากๆใช
จริงๆก็คือก็คือเจ้าชู้นั่นแหละใช่ไหมก็คือ
่
ที่บอกเจ็บแสบทำให้เราเชื่อก็คือ
อุ้ยเจ้าชู้มากๆ
ไม่แล้วแล้วมันมันจะเจ็บปวดมากๆเพราะอะไรเพราะว่าเกดกับพิมพ์เนี่ยเราเหมือนกันตรงที่ว่าเวลารักอ่ะคือแบบโคตรรักอ่ะคือรักมากๆก็เลยพอมัน
ให้เต็มที่ใช่
hurt มันแบบ มันค่อนข้าง sometimes devastating อ่ะแบบ
ตั้ง ตั้งตั้งตัวไม่ทัน
แหลกสลาย
ใช
ใช่ใช่มันช็อก
่